กดครับ กดครับ กดเร็วดิม หรือนี่
polpolKung polpolKung ซ่า โคลามาร์ทเปล่าน้อง
อ๋อมีไอเทมด้วยนี่หว่า
โอ้ยของเล่นกันวะ ลงช้าๆของเล่นลงช้าๆไปนะ
เออ
ค่อยๆไปที่หนึ่งเอาไปกิน
ค่อยๆเป็นค่อยๆไปเดี๋ยวโดน
อ๋อที่สุดท้ายก็ได้แล้วแต่ เอาไปกินใครอยู่ข้างหน้าไอ้สัตว์อยู่ข้างหน้า
เพื่อโดนเลย
เอาไปกินสายฟ้าของใครวะ เอากุญแจล็อกไปกุญแจโซโล
<laughs> โอ้ ยโดนอีกแล้ว
โซโลแจเสียงเครื่องช่าง
จะล็อกทำบรื้น มึนเลย
ชานพลเหรอเอาผีไปกินชานพล
เอา
เอาสายฟ้าไปกินพล
มันไม่โดนนี่
บายบายชานพล เฮ้ยมันไหนวะ
ฮะ ตก เร็วเข้า
บายบายที่หนึ่ง easy
Is game is right
easy กี่
ก๊อป
นอน
ปุ่ม
ขี้ไหลเลยพยาธิจะบอกในมือดำๆนั่นน่ะ
ถามมันดูเด็
นะเงินเยอะไหมล่ะ
ทำไมเงินเยอะจังวะ เงินยังสี่ ไอ้แต่ที่สองเงินเยอะกว่า
ผม
อันอื่น อันนี้ว่า คนน้อยไป
เชิญมาดิ
สีอะไร
สีนี้แหละ
รอไปเลย ระหว่างนั้นก็ นอน ก็ไปกดไม่ได้ ทำไมกดไม่ได้ ไม่ กดเร็วดิม เดี๋ยวมันมีคนแย่งกด เปลี่ยนที อื้อหือ ตึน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  อืม อ่า วัน โอ้ยอะไร
ไปเร็ว แดงแล้วนะ
super jump
I can memory and you fuck you man ยินจังเลยนะพวกเราชาวล็อก คนอย่าเพิ่งไป เราจะพ้นเหยียบแต้มพ้น ยอด
เอาเหยียบ
เอ้ย เพราะเดี๋ยวจะได้คะแนนเยอะขึ้นคนโง่จริงเลย
ตามสบาย
เฮ้ยมันต้องเก็บเกรดตรงนี้มันเก็บเกรดแล้ว
เก็บเหรอ ขี้เกียจเก็บอ่ะ
เก็บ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 
ขี้เกียจ
เก็บแล้วเก็บแล้ว นั่นแหละเก็บไปแค่นี้
โอ้ อ๋อลืมดูนี่
ไปแล้วนายโง่ โอ้ชาวล็อก
บ๊ายบาย
อุ้ยเกรดแค่เจออื่นแล้วว่าห้ามโดนมา ชิบหายแล้ว
โอ้ย กระบวนท่านะคืออะไร
เดี๋ยวไปโกนกูนะกูชักว่าวอยู่มันบอก เช้าอ่ะเร็วๆดิ มาเร็วมาเร็ว
ไปเร็วเหยียบเลย เหยียบดิ
ไม่แปลก
โอ้แหละ จุ่มเอ้า ตกอะไรวะเนี่ย
ไปเร็วไปเร็วไปเร็ว
ไปนู่นแล้วอ่ะ
เฮ้ยทำไมกูบักวะ
บักเลย
มองเห็นทางไอ้สัส
<laughs> โอ้ยเกือบตก
อย่ามัวรีรอไปเกินพวกเรา เจมันช้ามันชักว่าวไอ้เหี้ย
<laughs> โอ้ยตก ไปเร็วดิ
เฮ้ยแป้งไหนวะ
หายไปไหนวะทาง
เออมันพิมพ์ไม่ขึ้นไอ้เหี้ย
ทางไม่ขึ้น อยู่ดีทางไม่ขึ้นงงเลย ตกเลย
เหยียบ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 
มันนำไปนู่นแล้วดี
ตายเหยียบหัวตุนกัน ใครกดว่าในเสียง
เหยียบโดน
เอาเงินมา headshot one shot one kill เปิดประตูดิสัตว์เฮ้ย เฮ้ยไม่เปิดประตูแหลกอ่ะ
What the มันแหลกอ่ะ
What the
ทำไมมันแหลกวะ
fuck
อืม ว้าย
เอ้า
โอ้ย
ไป
เปิด
โกเลย
<laughs> มันไปถึงนู่นเลย ใช้เจ้าเหมียว
เออ
ตายแพ้เรียบร้อย เนี่ย เทพอ่ะ กับน้ำเชิงยิมนี่อ้าวมันใช้ตัวเดียวกัน3ตัวเลยนะ โช
ไปฟังคนดีกว่า
ลิเกน งอม โอ้ย ใครคือนิวคงอ่ะ
เลิศมากค่ะ
ด่านอื่นด่านอื่น
โอ้ หำใหญ่มาก
ฮะ ด่านนี้ด่านนี้ มีใครกดเลย
เป็นยากนะพวกนี้
เป็นไงล่ะยืนโดดเดี่ยวเดียวดายในท้องเล กดไม่ได้อ่ะ กดชื่อดีไม่ได้
กากไงสัส
มันกดไม่ได้ <coughs> นั่นแหละ ไปพักก่อน กดไม่ได้วะ นั่นแหละนั่นแหละ นั่นแหละนั่นแหละ ไปคือน้องไม้ทุ่งทุ่งฮ่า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  ตกใจแบบไหนเศร้าแบบดาราช่องสามเศร้าแบบดาราช่องสาม เศร้าแบบดาราช่องสาม โอ้ยอดมาก ยอดมากดับไฟที่ภูเขาได้แล้วมันรวมพลังกันขับไล่ปีศาจกระทิงให้ออกจากโลกนิทานกันเถอะ
ยากบนตายเลยนะ กูว่าเล่นยากอันเนี้ย
ยากทุกด่านเลย บอกเลย
อ๋อมันมีอะไรมาเหยียบตังเลยไม่มี
เมื่อกี้คนไปกดไม่คนไป เหยียบอะไรไม่รู้เหยียบหัวคนไม่รู้ดังเป้งตาม
เอากดเอากดเอาเกตเอาไว้
โอ้ย มาแล้ว
โอ้ยเหี้ยเกือบโดนไอ้สัตว์
เอ้ยเสียว
ตัวนี้เอาแรงมาเยอะๆไอ้สัตว์เดี๋ยวเขาแทกกระดิน เป็นหามปลาร้าเลย เก็บกดก่อนเก็บกดก่อนเออ
โอ้ย ตายเลย
ตายแล้วบน
ตายแล้วเมื่อกี้กำลังเก็บโกดปืบเรียบร้อยเลย
ไอ้เหี้ย กากไอ้สัตว์
มันไม่ได้เก็บหรอก
เอาไอ้เหี้ยแล้วก็แทบไป
<laughs>
คุย ไอ้หานแช่งแม่งเลย แช่งไอ้หาน ไอ้หานไปแล้วบน
ตกหลุมเลย
ไหนวะ ดูก่อนวะไหนวะ
ฮะ
มันไม่ไหนวะ
อะไร
เจอยู่ไหนวะ
ตกหลุมตายแล้ว
เอาเหรอเห็นเดินอยู่ดีๆกูเห็นเดินอยู่
ตายเมื่อกี้นี่ ซุปเปอร์เจอ
มันไม่เป็นโมกุลแล้วอะไรมันปล่อยพลังได้อะ
ไม่ <gasps>
โอ้แต่งั้นกูก็ชนะกู ใจ
ทำไมตัวมันหายไปไหน
กูที่สุดท้ายเลยอ่ะบน
ใช่ที่สุดท้ายเลยเพราะว่าไปโดนไอ้ที่แท่นเก็บโกดที่มันซ่อนอยู่ด้านหลัง กำลังจะเลี้ยวเข้าไปเรียบร้อยเลย เย้ ผู้รอดชีวิต2คน ด้านหน้าบัก เอ้ย เด็กแล้ว 7V เด็กจัด ตุนเดือนปี เฮ้อ <laughs> มันเต้นกัน
ไหนวะได้เงินเท่าไหร่วะ
ได้เงิน
200 กว่าบาท
100กว่า
ได้เงินเยอะเลย วะเได้เงินน้อยว่ะ100
XP 100 กว่า
กว่าบาทเองขนาดอยู่ที่ทรงกุยนะ
อันอื่น กันดี
อันเดล่าหน้าเนี่ยหาห้องกันนะคน
ฮะ
หาห้องแล้ว
หาทำไมห้องอ่ะ ห้องหาทำไม มันไม่ได้หายจะหาทำไม
เชิญด้วยนะสัตว์
ขี้เกียจเชิญ ห้องไหนดีวะ ว้า ครูอาวีครูอาวี เริ่มเกมครับ Easy game easy right จะ เฮ้ยเฮ้ย ตึมตึมตึมบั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 ม มันหายไปแล้ว ตรงนี้ดีกว่า เดิน เดิน
เข้าไม่ได้
ไอคนนี้เทพ
กดเลยโอ้ยเฮีย ทำเป็นโชย ด่ามันเลยพ้นคุยคุย ด่ามัน
ด่าทำไม จริงไม่ด่าเด้ คุณได้รับ โบนัสเปิดห้องพรีเมียม
ด่านนี้นานได้ด่านแจ็คผู้ฆ่าเหยี่ยวนี่
แจ็คผู้ฆ่าเหยี่ยว ยักษ์ผู้ฆ่าแจ็คครับ
ผู้ฆ่า แกนกเอี้ยง
แจ็คผู้ฆ่านกเอี้ยง
ไปเลยแทกไอ้คนเพื่อเอาคะแนน
โอ้
พอแต้มมา
ทำไมต้องใช้กูด้วย โอ้ยแจ้งอะไรกันเนี่ยครับ
โอ้ยมึงแซงกูเหรอแซงกูเหรอ
ไม่แซงนะครับไม่แซงแล้วโทษครับ โอ้ยไอเจชนเด่น โอ้ยตก
ทำไมคนนั้นมันไปนู่นแล้ววะงงเลยวะ
เพราะนั้นมันเทพไงดูยศมันด้วย เด่น มันไปเร็วมากเลย Go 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 อ่ะ
บนมึง
โอ้โห ลากอย ไม่ถึง
เหยียดง่ายเข้าพอดีเลยสัตว์
<laughs> ที่สามใช่
โอ้ยเป็นไง
โอ้แทนเทพมาก
เป็นไงเป็นไงธรรมดาอยู่แล้ว มันเหมาะคู่ควรกับกู
ไม่มันเหมาะคู่ควรกับที่หนึ่งนะฮะ
โอ้ย เงินแม่งพันกว่าเลยโอ้โหโหดว่ะ
ไอ้ยา เยอะว่ะ
เล่น10ตาได้10,000แล้วไอ้เหี้ย
อ๋อ วิ่งด่านอื่นต่อ ด่านชไหนดี
เชิญนะด้วยนะ
อือฮึ สุ่มสนามสุ่มสนามด้วยความสง่า ตอนนี้ดีกว่า อือ แป้ง เรียม กดเลยครับโอเค อ๋อ เข้าห้อง แต่งกระตัว วิวจะอัพแล้วเหลืออีก 0.8 เอ้ย 0.78 เอาเจหายไปไหน ลาก่อน
โดนเตะ
อ้าว ทำไมโดนเตะอ่ะ
อะไรวะ
เตะเข้าไม่ได้แล้วใช่ไหม
อืม
ใครคือแองเจิล งั้นออก ไป มันจะขอเป็นเพื่อนอะไรกันนักหนา ผิด ก็เล่นด่านเทพกันไม่เอาดีกว่า ด่านไหนดี โอ้โหเว็บเทพไป ไม่เอาไม่เอา นี่ก็เว็บเทพเหมือน ไม่เอาไม่เอา นี่ เว็บเทพเหมือนกันไม่เอา อันนี้ เว็บเทพเหมือนกันไม่เอา โอ้ย มียศกากาคน
เอ้ย
นี่มียศกากาบ้างไหมอ่ะเออ
อยู่เขาอากาเกกูก็คูแล้วกันเลยกูเลย ฉัน
นี่พอได้
ขอเดาได้ไหม
อ้าว อันนี้
ฉันขอเดาได้ไหม
เออ เออ
Yeah
ปุ้ม เป้ง <gasps> ยศเทพมา ดีดี มา
พิมพ์เหี้ยอะไรกันเนี่ย
เขาบอกว่าอะไรหรือเปล่า
GM เวน GM มันบอกพิมพ์อะไรว่าแบนแม่งเลยดีวะ
<laughs> เราอ่อนๆให้เราตัว เออ
เอ้า
ฮะ
เอ้าลงวะ
ฮะ
ทำไมกูเพิ่งลงอ่ะ
จะไปรู้ไหมเนี่ย
กูเพิ่งมาลงเมื่อกี้เนี่ย
เขาลงกันตั้งนานแล้ว
ทำไมวะ
ว่ากากไป
เน็ตช้าเหรอ
ใช่
เป็นเพราะไอ้พลนั่น
ก็ดีไปพิมพ์ด่าคนอื่น
กับดักไปกินเยอะๆพวกมึง
เรื่อยทำให้ดี
เจมลงโทษแม่งเลยพ่อของตายเจมเป็นกูป่วย กูแบนเจมทิ้ง
โอ้ยติดอีกแล้ว มันจะเอาแผ่นกระดานมา
นี่ขนาดลงมาทีหลังนะที่3เลยพวกมึง
ไม่รู้เรื่องเลยโอ้ยโดนอีกแล้ว
อ่อนให้
โดนเลยนักหนาวเนี่ยโดนไก่ <gasps> ปุ่ม
ไม่โดนหรอกสัตว์
รอบสุดท้าย ถึงแล้วเหรอ ยังอยู่นี่อยู่เลย เออดู
โอ้ยมึงแพ้ได้ไงถุงเท้ากูเองไงพลแพ้ได้ไงวะ
มันมีไอเทมไอ วิวอัพแล้วเย่
กะ
ได้ตังค์เยอะว่ะ บาท
23 บาท
รองเท้าม่วง
ไหนรองเท้าแตะม่วงไอ้สัตว์
นั่นแหละ ก็ม่วงเนี่ย
ม่วงแล้วก็อะไรบูเลยแล้วบอกวะ
ม่วงแล้วก็บูท บูทแล้วก็ บูทไงบูทแดง
บูแดงแล้วก็
บูทแดงบูทแดงแล้วก็ บูทอะไรต่อ
สีเหลืองแล้วสีเหลืองแล้วอะไรวะสีเหลืองแล้วอะไรวะ
ฮะ
สีเหลืองแล้วอะไรวะ
ไม่รู้ ส้มแล้วเหลืองหรือว่าเหลืองแล้วส้มเหลืองแล้วส้ม
ส้มเหลืองและส้มแล้วก็อะไรวะส้มแล้วอะไร
ส้มแล้วก็เขียว
ม่วง เขียวแล้วก็ม่วง
แล้วก็ฟ้าฟ้าแล้วก็น้ำเงินน้ำเงินแล้วก็ม่วง เปล่าวะจำไม่ได้แล้ว
ยาวไก่ กว่ารองเท้าแม่มด
เออ เออ บ้า ปิ้วปิ้ว